สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้อีโวใหม่นะครับ ไปไปกัน คนอื่นคนอื่นเขาสุ่มได้หมดแล้วแต่ยังไม่สุ่ม ไหนอะ อันนี้ชุดใหม่เหมือนกันเนี่ย นี่นะครับ <laughs> ไม่ค่อยเท่เลยมันก็ยังไงอะ ของมันต้องมีใช่ปะ จัดไปครับสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเอ้ยสองพันเจ็ดสิบทุละ ช้าเฮ้ยบอลออกอะเอา <laughs> ไม่ออกเฉย เราจะกดแบบรีบนะครับ มามา อย่าไปนานเกิน เฮ้ยลองลองแบบชิวๆก็สักสองสามรอบก่อน ดูความเกลือดูความเกลือเฮ้ย เฮ้ยไม่เกลือ เดี๋ยวเชื่อ เชโด อ้าวสวย คนมันดวงดีอะครับอยู่แล้ว เฮ้ยพิมพ์เขียว อ้าวเฮ้ย เลยเชื่อสุ่มแบบชิวๆเฮ้ยทำไมสุ่มแบบช้าๆมันออกง่ายจัง เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เชื่อเกมบั๊ก เฮ้ยมาสร้างห้อง โอ้ย คิดว่าเกมบั๊กซะแล้ว พิมพ์เขียว โอ้ยเกือบออก เฮ้ยสุ่มสุ่มชิวๆมันก็ออก สุ่มชิวๆดีกว่า เราเราไม่รีบนะครับ ขอชิวๆ อ้าวเริ่มเกลือละ <laughs> เฮ้ย จี เอ็ม ทำไมมันเริ่มเกลือแล้วครับ โอเค เฮ้ยได้สองเฮ้ยผมแลกได้แล้วเนี่ย ผมแลกได้ละ เนี่ยผมแลกผมแลกได้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรผมมีอันผมมีอันเก่า ผมมีพินอันเก่าอยู่นะ เนี่ย ผมมี เนี่ยผมมีอันเก่าสามอันน่ะ ผมแลกได้เลย เนี่ย <laughs> ผมแลกได้ละ อ้าวชุดที่ไหนอะ เฮ้ยชุดหาย อ๋อเนี่ย อืมขอแลกเลยละกัน เชด โคตรเท่เก็บไปก่อน นี่โคตรเท่เลย เชส เปิดเลยละกัน นี่โคตรเท่ ไปไปกิจกรรมนี้ต่อละกัน เอาอะไรออกดีอะเอากล่องปืนครับ ไป เก้าแพทชิวๆไป let's go ก็ยังไม่ออกนะครับ อืม ดูจากทรงน่าจะหมดตู้อ่ะ อืม รู้ รู้เลย รู้เลยอ๋อฮะ เทพเจ้าเกลือ ราชาเกลือนี่หวะ อืม ยินดีด้วย <laughs> มันควรยินดีตรงไหนวะนะ เฮ้ย เชดไม่เกลือครับน้องๆไม่หมดตู้ด้วย อ่ะ คิดเอานะ เหลือเชื่อ โอ้โห ไม่หมดตู้ว่ะ โอ้โห ทำไมคนมันดวงดีอะครับ ขอเปลี่ยนตัวละครก่อน จะมารีวิวชุดที่หลังละกัน
Chegou a hora,
อ่ะตัวนี้เป็นตัวกัน
solta o som.
เดี๋ยวรีวิวชุดนี้ก่อน ก็ ก็ความเท่ก็ ก็หน้ากาก เสื้อมันใหญ่ไปมันไงวะ มันดูแบบ อืม <laughs> ไม่รู้ เอ้ย มี skin ตาปะ เฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้ skin อันนี้ด้วยหน้านะ <laughs> แทบมองไม่เห็น <laughs> ไหนหน้ากาก ขอหน้ากากดิ หน้ากาก อีทรงผม ไม่น่าเข้าอ่ะ น่าจะเปลี่ยนทรงผมเลย เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ใส่กับ เนี่ย ชุด ชุดอีโวนเก่าได้อยู่ ครับ ไหนอ่ะ ชุดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย มันเอานะ ชุดนี้มันได้อยู่นะ เฮ้ย กางเกงมันก็เท่อยู่นะ กางเกงอ่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ถอดรองเท้าดิ ไม่เอา เฮ้ย มันเท่นะ เฮ้ย เฟี้ยว เฟี้ยว สีม่วงมัน มันเหมือนกับชุดอีวูอันเก่าอ่ะ ไหนอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันคล้ายม่วงอ่ะเนี่ย ดูดิ โคตรเท่ เฮ้ย มันเข้ากันเลยอ่ะ ดูดิ ดูหมวกดีกับ กับตามัน เฮ้ย มัน มันเซ็ตคู่ปะเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมันบั๊ก บั๊กหมวกวะ เฮ้ย หมวกมันมีลายเลย เฮ้ย ตอนแรกมันไม่ มันไม่มีลาย เฮ้ย เนี่ย หมวกไม่มีลายเลยเนี่ย เอามาใส่กับนี้แม่งมีลายเท่เฉย โอ้โห โคตรเท่ ตรงไหน <laughs> ช่างเถอะ ไหน เอาแล้วหัวเราไม่ได้เปิดเหรอเมื่อกี้ เอา ไอหัวสีเมื่อกี้อะ อยู่ไหนอะ นี่ไงหัวสี ชีด โอ้โห หัวสีลองเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น หน้ากากดำหน้ากากดำหน้ากากดำ เอ้ยไม่หน้ากากดำอะไรผ้าปิดปากดำ ชีด ชีด ไม่ไม่ค่อยเท่เลย เอาฟอร์มเมื่อกี้ดีกว่า เนี่ย โคตรเท่ กางเกงเปลี่ยนขอเปลี่ยนกางเกงหน่อยละกัน โอ้โหกางเกงโคตรใหญ่เลย นี่ หล่อเท่หล่อเท่ <laughs> เห็นแนวแล้วล่ะ มีกิจกรรมอะไรอีกอะ เดี๋ยวลองไปหาดูกิจกรรมก่อน มีกิจกรรมอะไรให้เล่นอีกไหม อืม ชุดอะไรไม่เห็นสวยเลย ชิจูจูจู ไปละมีแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรมากเลยละ
Chegou a hora, solta o som.